สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นพานท้ายไม้สักงานทำสีดำนะครับ ใส่ชุด cz เสื้อ 25 มิล ลำ 16 มิลนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมครอบไกอลูครอบแม็กสีดำนะครับ อันนี้เป็นทรง CZ Standard นะครับ ทรงที่ลูกค้าเลือกมา กำคอนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้สั่งเป็นสีดำเงา เลือกได้นะครับ สีดำเงาดำด้านนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ พานท้ายเดิมใครหักก็สั่งได้นะครับ CZ Standard โอเคครับ ท่านใดสนใจทักมาสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.